สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือก วันนี้เรามารีวิวกันต่อกับน้ำหอมหมายเลข 14 นะครับ จาก Collection parcopalladiano จากแบรนด์ bottegaveneta มีทั้งหมด 15 เบอร์ด้วยกัน แต่เบอร์นี้เบอร์ 14 นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Melagrana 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 หมายถึงอะไรเอ่ย คืออย่างที่บอกว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยจะเป็นคอลเลกชันซึ่งเป็นตัวแทนของความเป็นธรรมชาติ ดอกไม้ ใบไม้ สวน ซึ่งกลิ่นเขาทำได้ดีมากๆ ดีจนพอต้องเก็บไว้ทุกตัวเลย คือแบบเรียกว่าทุกตัวมันคือมันมีเสน่ห์ของมันเอง ตัวนี้ก็เช่นกันนะ Melagrana กลิ่นอะไร Mela เนี่ยแปลว่าสีดำ สีเข้มๆ ส่วน Grana ก็คือทับทิม เป็นทับทิมแบบสุกแดงฉ่ำอย่างนั้นเลย ซึ่งกลิ่นเป็นยังไง ออกม่วงๆเนาะนะครับ กลิ่นก็อย่างเงี้ย คือจะไม่ใช่แค่ ทับทิมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครเคยดื่มน้ำทับทิมเนี่ย ก็บอกว่ามันก็จะมีความเปรี้ยวความหอมระดับหนึ่ง แต่ว่า ตัวของมันเองเนี่ยมันอาจจะไม่พุ่งไม่เย้ายวนไม่หวานฉ่ำพอ เขาเลยก็เลยมีการเสริมทับด้วยกลิ่นแนวเบอร์รี่เข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ อย่างสีของเขาเลยนะครับ สีจะเป็นตัวที่บอกกลิ่นได้ค่อนข้างดี ตัวนี้ Melagrana ก็จะเป็นกลิ่น fruity อ่ะ เป็นกลิ่นที่ fruity นำ ผลไม้ มีความเบอร์รี่ มีความผลไม้ม่วงอ่ะนะครับ ผลไม้อาจจะเป็น เบอร์รี่หลายๆอย่างสำหรับพอเนาะ คือ สตรอเบอรี่ก็ได้ ราสเบอร์รี่ พลัม ได้หมดอ่ะ คือเป็นผลไม้ เบอร์รี่ สีม่วงๆ สีเข้ม มีความหวาน เซ็กซี่ หวานฉ่ำแบบ หวานๆ น่ากิน น่ากัด เซ็กซี่ น่ารักมากตัวนี้นะครับ น่ารักมากๆเลย ก็ แต่เขาใช้ความ Melagrana ก็คือทับทิมอ่ะ มันเป็นดูอะไรที่มันดู exotic เนาะ มันดู แปลก มันดูลึกลับ น่าค้นหา ตัวนี้ก็คงจะเป็นตัวแทนสำหรับบุคลิก ที่ชอบยั่วยวน น่าค้นหา มีความหวานอมเปรี้ยว หวานซ่อนเปรี้ยว อะไรอย่างนั้น ลองดูนะครับ น่าสนใจตัวหนึ่ง ตัวนี้เลยสำหรับ Melagrana จาก bottegaveneta parcopalladiano